thank <laughs> you เย้ฉันชนะเป็นผู้หญิงจริงๆรปะเนี่ยชนะผู้ชายได้ไงบ้าจริงไปอยู่ที่ไหนมาทำไมทำไมผู้หญิงจะชนะผู้ชายไม่ได้ฮะก็ก็ผู้ชายก็ต้องแข็งแรงกว่าสิไม่จริงหรอกไปเอามาจากไหนก็พวกแม่ทัพนักรบก็เป็นผู้ชายกันทั้งนั้นแหละไม่ใช่แล้วไม่รู้หรอว่าในสมัยก่อนก็มีนักรบที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะใช่ไหมคะคุณปูใช่จ้ะ สมเด็จพระสรโยไทยยังไงละ่ะมีจริงด้วยเหรอครับนั่นมันหนังไม่ใช่เหรอครับเป็นเรื่องจริงนะถ้าอยากรู้เรื่องราวล้วก็เก็บข้าวของเข้าบ้านมาเดี๋ยวปู่จะเล่าให้ฟัง<อ>ทุ่งภูเขาทอง องสมเด็จพระสุรยโยไทยโอ้โหเหมือนที่ปู่เล่าไว้เลยในราชการสมเด็จพระมหาจากักรพรรดิทางฝั่งผู้การประเทศในลุ่มอิระวดีได้ปรากฏวีรกรรษัตริย์ที่เก่งกล้าพระนามว่าพระเจ้าตเตเิงชววตีพระองค์ทรงขยายราชอาณาจักรออกไปทั้งด้านตะวันตกและตะวันออกในด้านตะวันออกนั้นทรงกรีธาทัพเข้าไปยังกรุงศรีอยุธยา ครั้งนั้นนะับเป็นครั้งแรกที่อยุธยาต้องเผชิญกับการรุกรานของอาณาจักรข้างเทียงที่มีกำลังพลมากกว่า10,000แสนนะับเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก,ก่อนสมเด็จพระมหาจากาักรพรรดิทรงโปรดให้สร้างค่ายล้อมเมืองเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพของพระเจ้าต่เบงชวีตี้โจมตีกรุงศรีอยุธยาได้เนื่องจากเป็นศึกใหญ่สมเด็จพระมหาจากาักรพรรดิ จึงทรงนำกำลังออกไปดูราดลาวกำลังศึกถ,ถึงทุ่งภูเขาทองนุน่โดยสมเด็จพระสุริโยไทยพระอัครมเหสีทรงแต่งองค์เป็นชายตามสเสด็จออกไปด้วยทัพที่ยกออกไปบังเอิญประทะเข้ากับทัพของพระเจ้าจอมิงชเวตี้ซึ่งมีพระเจ้าแพรเป็นนายทัพคุมมาสมเด็จพระมหาจักรพรริ ทรงทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปรพักพระชาทานที่ทรงฐานกำลังท้างพระเจ้าแปรมิไดาสมเด็จพระสุริโยไทยทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์หากท้างพระเจ้าแปรตามพันช้างพระมหาจักรัรรพระสวามีของไม่พ้นพยันตลายจึงสะอึกช้างของพระองค์หวางช้างพระเจ้าแปรพระองค์ทรงรบบนหลังช้างอย่างกล้าหาญแต่ด้วยช้างทรงของพระองค์มีขนาดเล็กกว่า ทั้งยังออกตัวช้ากว่าช้างของพระเจ้าแพร ى. เป็นเหตุให้ช้างพระเจ้าแพรได้ล่างช้างพระสุริโยไทยพระสุริโยไทยเสียการทรงตัวพระเจ้าแพรจึงประหารพระสุริโยไทยด้วยพระแสงขอเง,งาฮะหูหหสมเด็จพระสุริโยไทยเป็นวีรสตรีที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อบ้านเมือง ทำให้ผมรู้ว่าผู้หญิงไทยก็เก่งและกล้าหาญไม่แพ้ผู้ชายต่อไปนี้ผมจะไม่พูดดูถูกเพื่อนผู้หญิงอีกแล้วผมขอโทษครับ งั้นก็ไม่ต้องไปฉันไปคนเดียวได้แย่แล้เมกเราอยู่ในอกองทัพนับแต่นี้ไปเบื้องหน้ากรุงพระมหานครศรีอยุธยากับเมืองหงสาวดีขาดจากกันทำให้ประตูมันสีแปลกๆละ่ะเมกนี่มันไม่ใช่บ้านปู่สอนนะ